ลบ 2n ฝั่งขวาย้ายมาฝั่งซ้ายเป็นบวก 2n นะครับเพราะฉะนั้นครับฝั่งซ้ายจะกลายเป็นบวก 2n เท่ากับอะไรครับฝั่งขวาฮะ50บวก2เป็นอะไรครับเป็น52 2n เท่ากับ52แสดงว่า n เดียวมีค่าเป็น26นั่นเองเอ่ยแสดงว่าตอนนี้นะครับเราหา n ได้หรือยังลูกได้แล้วนะครับว่า n มีค่าเป็น26นั่นเองเอ่ยนะครับเคลียร์ แทนค่าสิแทนค่าสิ มันจะเป็นอะไรนะมันก็คือจะกลายเป็น Sn นะครับเท่ากับ n ส่วน2ก็กลายเป็น26ส่วนอะไรครับก็คือส่วน2นะครับคูณกับอะไรครับทุกคน a1 คนแรกก็คือมีค่าเป็น50 an เป็น0ว้าวคิดเลขเลยครับผม26ส่วน2มีค่าเป็น13 13คูณกับ50 13คูณ50มีค่าเป็น650นั่นเอง เคลียร์ตรงกับ choice ข้อไหนครับข้อที่4เคลียร์นะตรงกับ choice ข้อที่4นะครับ เรียบร้อยนะครับอ่ะ เคลียร์ ใครจดข้อนี้เสร็จแล้วนะครับลองมองดูข้อ4กันหน่อยนะครับจดข้อนี้เสร็จแล้วนะครับมองดูข้อ4กันหน่อยนะครับแล้วก็อ่านโจทย์ข้อ4ระหว่างรอเพื่อนไปก่อนเลยนะฮะว่าเอ้ยข้อ4นั้นโจทย์เขาหาอะไรนะครับแล้วเขาถามอะไรกับเรามา โจทย์บอกว่าโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งนะครับเปิดรับสมัครสมาชิกนะครับเพื่อรับ ส่วนลดในการชมภาพยนตร์นะครับและเก็บข้อมูลนะฮะจำนวนของผู้สมัครในแต่ละวัน ถ้าจำนวนผู้สมัครในวันที่1ถึงวันที่5นะครับเรียงกันเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับหนูช่วยไฮไลท์ประโยคนี้ให้กับพี่เอิร์ธนิดหนึ่งนะครับวันที่1นะฮะถึงวันที่5นะครับเรียงกันเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ